คือเมื่อวานนี้ที่ว่าครูส่งคลิปล่าสุดให้เนี่ย พวกเราได้เข้าไปดูกันไหม
ดูค่ะ
อ่า <laughs> โอเค อย่างน้อยมีคนดู เอ่อ เป็นยังไงมั่งที่เท่าที่ดู
คลิปมันนานอยู่ค่ะอาจารย์
อืม ได้ดูได้ดูในช่วงของที่ให้ทำแบบฝึกหัดไหม
ยังค่ะ
ยังไม่ได้ดู ก็คืออย่างนี้เนาะ อย่างที่ครูบอกไปในเมื่อวานนี้นะครับ ที่คุยกับพวกเราไป บางคนอาจจะไม่ได้เข้ามาในนี้เนาะ ตอนที่ครูคุย ก็คือว่าในคลิปนี้มันจะมีวิธีการทำแบบฝึกหัดที่ที่ปรับไปใหม่นะครับ ก็เลยอยากจะให้พวกเราเนี่ยลองดูไอ้วิธีการทำแบบฝึกหัดตัวเนี้ยนะครับ ว่าเราดูแล้วเนี่ยมันเข้าใจง่ายขึ้น หรือว่ามันเข้าใจยากกว่าเดิมนะครับ เพื่อที่ว่าบทต่อๆไปเนี่ยจะได้ลองปรับไปใช้วิธีนี้กัน หรือถ้ามันถ้าเกิดว่ามันง่ายขึ้นเนี่ยก็จะได้ใช้วิธีนี้เนาะ แต่ถ้ามันเข้าใจยากขึ้นนะครับ เราก็จะได้ใช้วิธีการแบบเดิมของเราในการทำแบบฝึกหัด คือที่ที่อยากได้ feedback จากพวกเราก็คือว่าในบทต่อๆไปเนี่ยครูก็จะได้เออรู้ว่าจะพาทำแบบฝึกหัดด้วยวิธีการไหนนะครับ จะเป็นวิธีใหม่หรือว่าจะเอาวิธีเก่าเหมือนเดิม สรุปว่ายังไม่มีใครเข้าไปดูใช่ไหม มีไหม
ดูแต่ยังดูไม่จบครับอาจารย์
ดูแต่ยังดูไม่จบ โอเคไม่เป็นไร ก็สำหรับไอ้เรื่องของวิธีการทำแบบฝึกหัดตัวนี้นะครับ ก็คุยกับพวกเราไว้ประมาณนี้นะครับ ก็คืออยากให้อยากให้ลองดู แล้วก็ลองช่วย feedback กลับมาหน่อยนะครับ ว่ามันโอเคไหมไอ้วิธีการเนี้ย ถ้ามันไม่โอเคครูจะได้ไม่เอามาใช้นะครับ แต่ถ้ามันโอเค ก็จะได้ในบทต่อๆไปเนี่ย ก็จะได้เอาวิธีการนี้มาใช้ไปเรื่อยๆนะครับคือจริงๆ step มันจะคล้ายๆเหมือนเหมือนเดิมนั่นแหละ คล้ายๆเดิมนั่นแหละที่เราทำแบบฝึกหัดกันน่ะ ก็คือมีเรื่องของการอ่านโจทย์ใช่ไหม แล้วก็มาวิเคราะห์ตัวแปรกัน แล้วก็มาแก้สมการอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าครูจะ step ให้มันเป็นขั้นมากขึ้น เนาะ ก็เลยอยากจะให้ลองเข้าไปดูหน่อยนะครับ ว่าไอ้วิธีการทำแบบฝึกหัดตัวใหม่เนี้ยนะครับ ที่ที่ อัดไว้ในคลิปเนี้ยนะครับ ที่ส่งไปเมื่อวาน มันโอเคหรือไม่โอเค มันเข้าใจง่ายหรือว่ามันเข้าใจยากยังไงก็ อยากจะให้มี feedback กลับมานะครับ เอ่อ อีกอีกอันนึงที่อยากจะคุยกับพวกเรา ก็คือเรื่องของ บทต่อๆไป นะครับ เดี๋ยว ถามนี้ดีกว่า ได้ดูป่าวะ ถามชวนากร พัดเปิดไมค์ได้ไหมพัด พัดสามารถเปิดไมค์ได้ไหมครับ อ้าวไปแล้ว อ่ะไม่เป็นไร ก็ อีกอันหนึ่งที่จะคุยกับพวกเราเนาะในเรื่องของบทต่อๆไปนะครับ ตอนนี้ที่ลองทำสไลด์ เอาไว้ที่ว่าเคยคุยกับพวกเราเนาะว่าจะแจกเป็นเป็นสไลด์แล้วก็ปริ้นใส่กระดาษ เอ สี่ แล้วก็ให้พวกเราไปเลย ทีเนี้ยปรากฏว่าณตอนนี้เนาะปัญหาก็คือ กระดาษ กระดาษของโรงเรียนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ไม่พอ ไม่พอที่ที่ครูจะสามารถนำมา copy print แล้วก็ แจกเป็นใบงานให้พวกเราได้มากพอ นะครับ ทีนี้ ก็เลยจะถามพวกเราว่า ที่ที่ครูเท่าที่ครูคิดคิดวิธีการออกเนาะมันก็จะมีอยู่สองวิธีด้วยกันก็คือ หนึ่ง หนึ่งคือให้พวกเราเนี่ยทั้งห้อง รวบรวมเงินแล้วก็ ไปซื้อเป็นกระดาษ เอ สี่ มาสักรีมหนึ่ง นึกออกไหมเพื่อเอามาถ่ายเอกสารใบงานตัวนี้ สอง คือ ตัวแทนห้องใครสักคนหนึ่งนะครับมารับต้นฉบับจากครูไป เนาะแล้วก็เอาไปถ่ายเอกสาร นะครับ อาจจะไปตามร้านถ่ายเอกสาร มันชุดหนึ่งเนี่ย เท่าที่ดูนะบทล่าสุด บทต่อไปนะก็คือมันจะมีทั้งหมดห้าสิบหกสไลด์ ห้าสิบหกสไลด์นะครับ ห้าสิบหกสไลด์เนี่ยมันจะหนึ่ง หนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ เนี่ยมันจะได้ทั้งหมดสี่สไลด์ มันก็จะเหลือทั้งหมด สิบสี่หน้ากระดาษ เอ สี่ แล้วถ้าเราถ่ายเอกสารหน้าหลังเนี่ยมันก็จะเหลือแค่ประมาณเจ็ดแผ่น ก็จะตกชุดละไม่ถึงสิบบาท อันนี้คือในกรณีที่ไปถ่ายข้างนอกนะครับ กับวิธีที่สาม คือครูจะส่งไอตัวสไลด์ต้นฉบับให้เนี่ยห้าสิบหกสไลด์เนี่ย ให้พวกเรา แล้วก็เขียนใส่สมุด
เอาวิธีแรกค่ะอาจารย์
ฮะ <laughs> เอาวิธีแรกใช่ไหม คนอื่นว่าไงบ้าง
โอเคค่ะ
ได้หมดครับ
ได้หมด เอางี้ เอางี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวครูจะ คือถ้าถ้ามันนอกเหนือจากนี้นะครับ ถ้ามันนอกเหนือจากนี้คือหมายความว่า ถ้าเกิดเรามีวิธีการอะไรต่างอื่นๆที่มันนอกเหนือจากเนี้ย นะครับ เราก็สามารถเสนอครูมาได้นะ เพราะว่าคือ ด้วยความที่ว่าครูก็ไม่อยากให้พวกเราต้องจดเยอะมากเหมือนกัน นะครับ ในคาบก็เลย คิดว่าถ้าเกิดว่าแจกเป็นสไลด์เป็นใบงานไปเลยเนี่ย แล้ว เราก็อาจจะดูตาม อาจจะมีจดตามบ้างเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มันไม่ ไม่ง่วงจนเกินไป นะครับ ไม่ใช่ว่ามานั่งอ่านสไลด์อย่างเดียวเนาะ ก็คืออาจจะมีการจดบ้าง แต่ก็จะไม่เยอะเท่าเดิมแล้วนะครับ